อ่ะสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาป้อนข้าวแม่กันนะครับผมป้อนข้าวแม่ทางสายยางนะครับผมก็แม่ผมเป็นอัลไซเมอร์นะครับผมกินข้าวเองไม่ได้ต้องป้อนนะครับผมก็เราก็เอาสายสลิงมานะครับผม แล้วก็สอดสลิงเข้าไปนะครับผมแล้วก็ดึงสลิงขึ้นมา อ่าถ้าตึงหรือว่ามี อากาศอะไรเราก็ไล่อากาศนะครับผมแต่ถ้าตึงก็กินได้เลยถ้ามีอากาศเราก็ไล่อากาศออกนะครับผม แล้วก็กินนะครับผมแต่ถ้ามีอาหารมาเกินห้าสิบ ห้าสิบก็กินไม่ได้นะครับผม แล้วเราก็เติมนมเข้าไปนะครับผม ทีละห้าสิบซีซีนะครับผม แม่ผมก็กินมาเป็นปีแล้วนะครับผมอยู่ ให้อาหารทางสายยางก็อยู่ได้นานนะครับผมเป็นปีก็ยังแข็งแรงอยู่นะครับผมไม่มีอาการผิดปกตินะครับผมยังแข็งแรงอยู่ ไม่มีอะไรที่เป็นผลแทรกซ้อนนะครับผม ก็ถือว่า ให้ใส่สายยางจะดีกว่านะครับผมดีกว่าไม่ใส่เยอะเลยนะครับผมคนที่เรารักจะอยู่กับเราได้นานๆนะครับผม อ่า เราใส่เข้าไปนะครับผม ป้อนเข้าไปทีละห้าสิบซีซีนะครับผม
เขาประชุมผู้ปกครองอ่ะมึงไม่ไปก็หนังแกง
อ่า ก็
ใช่แล้ววันนี้เขาประชุมผู้ปกครองนะไม่บอกเลย
ใส่ใส่เติมเข้าไปเรื่อยๆนะครับผม
น้ำไม้ก็บอกว่าให้ประชุมผู้ปกครองเนี่ย
อ่า ทีละห้าสิบซีซีนะครับผมกินสองร้อยซีซีนะครับผมสองร้อยซีซีชงนมน้ำสองร้อยซีซีแล้วก็ นมหกช้อนครึ่งนะครับผม
บอก
ทีแรกผมกินแปดช้อนในทีนี้แม่อ้วนหมอก็เลยบอกว่า ลดนิดนึงก็จะดีนะครับผมเพราะว่าอ้วนไปจะไม่ดีนะครับผม ก็เหลือสักหกช้อนครึ่งทีแรกกินแปดช้อนน้ำหนักขึ้นมา สองโลนะครับผม ก็ลดลงนิดนึงให้ให้น้ำหนักไม่ขึ้นเดี๋ยวผมปิดนี่ก็ได้ปิดไฟ จะได้เห็นชัดๆนะ ผมผมมันก็เห็นนะครับผมผมเปิดไฟไว้เพื่อมันสว่างขึ้นนิดนึงแค่นั้นเอง แต่ปกติก็มองเห็นไม่ไม่มีปัญหาอะไร ไม่ได้มืด
อ่าน้ำแข็งแม่
ก็ป้อนเรื่อยๆนะครับผมแม่ผมมีความดันด้วยนะครับผมป้อนข้าวเสร็จก็กินยาความดันเม็ดหนึ่งนะครับผมตอนตอนเช้ามีความดันไม่มากนะครับผมเม็ดหนึ่งหมอให้กินคุมไว้นะครับผม
พ่อ บอก
แล้วก็เดี๋ยวมีตรวจใหญ่นะครับผมตรวจร่างกายใหญ่ ทีหนึ่ง เพราะว่า จะได้รู้นะครับผมว่าคนป่วยมีโรคอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็สักปีสองปีก็ตรวจใหญ่ทีนึงนะครับผมแม่ผมไม่เคยตรวจใหญ่เลยนะครับผมไม่เคยตรวจใหญ่นานละไม่รู้หลายปีแล้วครับผมตั้งแต่ป่วยมาไม่เคยตรวจใหญ่เลยนะครับผมก็ร่างกายแข็งแรงมาตลอดทีนี้มีความดันหมอก็เลยให้ไป ตรวจใหญ่นิดนึงนะครับผมเพื่อดูร่างกายว่ามีอะไรหรือเปล่าแต่ก็ยังแรงแข็งแรงนะครับผม ก็ภาวนาไม่ให้มีอะไรนะครับผมไปตรวจก็ ไม่ไม่มีอะไรจะดีกว่านะครับผม แล้วก็ หมดแล้วเราก็ กินยาความดันนะครับผมก่อนกินยาแล้วก็คนยานิดนึงนะครับผมให้ยาละลายละลายยาไว้แล้วแหละยาก็ความดันก็ละลายกับน้ำนะครับผม ละลายน้ำได้เลยไม่ ไม่ต้องบดเพราะว่ามันเป็นยาความดันละลายนะครับผมแล้วเราก็ป้อน แล้วก็ ป้อนน้ำอีกแปดสิบซีซีนะครับผมนะใส่น้ำทีละสี่สิบซีซี ผมดูแลจนคล่องแล้วนะครับผมแรกๆก็ทำถูกทำผิดบ้าง มีไม่ค่อยถูกบ้างตอนนี้ก็คล่องแล้วเพราะว่าดูแลแม่มานานแล้วนะครับผม ก็ แม่ยังแข็งแรงอยู่นะครับผมอยู่ที่เราใส่ใจนะครับผมถ้าเราใส่ใจดีคนป่วยก็จะสุขภาพแข็งแรงนะครับผมไม่มีโรคแทรกซ้อนเราต้องคอยสังเกตนะครับผมคนป่วยมีอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย คอยสังเกตคอยพลิกตัวคอยดูดีๆอ่า แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับผม เติมน้ำเข้าไปนิดนึงนะครับผมให้น้ำมันเหลือค้างสายนิดนึงจะจะดีดีกว่านะครับผม เพราะนมมันจะไม่ดันออกมานะครับผม แล้วก็ปิดจุกนะครับผมแล้วก็เอาพาดหัวไว้ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับผมแล้วก็ให้คนป่วยนั่ง นั่งนั่งตรงๆเนี่ยสักสามสิบสี่สิบนาทีนะครับผม หรือชั่วโมงนึงก็ได้แต่ผมสามสิบสี่สิบนาทีก็พอแล้วก็นั่งนานเกินไปก็เมื่อยนะครับผม ประมาณนี้นะครับแม่ยิ้มเปล่า ขอบคุณครับสวัสดีครับ